แอบส่องความน่ารักของซ้อแอนนะคะ ปฏิบัติหน้าที่แฟนได้ดีมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับ
ไปแล้ว
คู่นี้นะคะ
เอาสอบอะไรนอนสิทางเว้นคือหาว อ่าคือว่าได้นอนเนาะ เฮ็ดหยังเนาะสอคือว่าได้นอน สอบสอบสอบเฮาสอบอ่าคนละคนละ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะพี่น้องไม่ยังล่ะไม่เจ้าว่า เจ้าบอกกัน โมจากคอยก็บ่ได้ยินเจ้าก็บ่ได้ยินคือกัน เจ้าก็บ่ได้ยินคือกันก็บ่ค่อยได้ยิน ข้อยก็บ่ได้ยินเจ้าก็บ่ได้ยิน สรุปว่าเฮาบ่ได้ยินทั้งสอง แม่นั่งอยู่เออ อ่าถ่ายรูปมาอ่า ถ่ายรูปเนี่ย ญาติก็ติงดูดูพี่น้องติงดูดูญาติก็ได้ คนแม่จะบังโอ้ยเนาะ คนถ่ายรูปก็แฟนเนาะ ดูแลกันเนาะโอ้ยหวานหวานแม่เฒ่าอยู่หันเด้นั่น
งานนี้ต้องขอยกความดีความชอบให้แจ๊คกี้ผีบอยาก สายจอบผู้น่ารักของเรานะคะ ถ้าไม่มีแจ๊คกี้รับรองเราไม่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
แม่เฒ่าเด้นั่นพี่น้อง แม่เฒ่าอยู่หันเด้อบ่หันเด้อ ไอ้อาดนั่น
ขอบคุณมากๆนะคะแจ๊คกี้ผีบอยากนะคะ
มันพูดผู้เดียวบ่ได้
อย่าลืมไปติดตามชมคลิปเต็มๆได้ที่แจ๊คกี้ผีบอยากนะคะ
ดีเด้พี่น้อง